ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้คือบ่าวเดชนครพนมนะครับผมวันนี้เรามาเที่ยวนะครับผมแก่งกระเบานะครับผมมีของดีที่แก่งกระเบานะครับผมตรงร้าน
ศิริชัยหมูหันค่ะ
ศิริชัยหมูหันนะครับผมนี่ครับน้องอะไรครับผมเนี่ย
อ่าชื่ออันค่ะ
น้องอันนะครับผมเป็นเจ้าของร้านนะครับผมใครสนใจนะครับผ่านไปผ่านมาก็ติดต่อน้องอันได้นะครับผมที่ร้านศิริชัย
หมูหันค่ะ
หมูหันเนาะตรงนี้มีอะไรดีบ้างนะครับผมมีอะไรน่าทานบ้าง
ก็มีหมูหันค่ะแล้วก็อาหารปลาน้ำโขงค่ะ
อืมอาหารปลาน้ำโขง
ใช่ค่ะพวกต้มยำลาบปลาปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมค่ะ
อ๋อ ต้มยำลาบปลา จับได้ไหม
จับได้ค่ะ
อันนี้คือหมูหันนะครับผมอันนี้จะเป็นหมูอะไรครับผม
อ่าเป็นหมูกี้หมูดำค่ะ
หมูกี้หมูดำ
ใช่ค่ะเป็นหมูที่เขาเลี้ยงตามหมู่บ้านอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ นี่ครับ น่ากินมากเลยโหหอม อันนี้คือของขึ้นชื่อนะครับผมแก่งกระเบาใครมาแก่งกระเบาก็ต้องถามหาหมูหันนะครับผมที่ร้านน้องอันร้านศิริชัยนะครับผม
ใช่ค่ะ
โฆษณาหน่อยครับว่าอร่อยยังไง พี่ก็ไม่เคยมานะครับจะได้มาแนะนำให้ลูกค้าทางบ้านได้ชิมนะครับผม
ค่ะหมูทางร้านเรานะคะจะใช้เป็นหมูเลี้ยงพื้นบ้านนะคะหมูกี้หมูดำแล้วก็
อืม อืม
เป็นหมูที่อ่าไม่ไม่ได้ฆ่านานใช้แบบหมูสดเนี้ยค่ะ
อืม ต้องหมูหมูข้าววันนี้ว่ากันเถอะ
อ่า ประมาณแบบก่อน ก่อนล่วงหน้าประมาณสองสามวันประมาณเนี้ยค่ะ
อืมแล้วค่อยหมักหมักไว้อ๋อนี่ครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ และหมูทางร้านเราก็อ่า หั่นใหม่ทุกวันค่ะไม่มีค้างคืนเนี้ยค่ะ
อืม อันนี้ครับวิธีหั่นนอกก็อย่างนี้นะครับผม มีราคายังไงบ้างครับบอกท่านผู้ชมหน่อย
อ่า จะเป็นตามไซส์ค่ะตัวเล็กสุดราคาพันสองก็
ตัวไหนพันสอง
พันสองตัวเล็กค่ะ
นี่ครับ
น้ำหนักหมูก็จะมาประมาณ
เอาดูเอานะครับไซส์ท่านผู้ชมนะครับผม
อ่าสองถึงสามโลค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยบอกเบอร์โทรกัน อันนี้นะครับผมน้ำหนักเท่าไหร่
สองโลครึ่งถึงสามโลค่ะ
สองโลครึ่งสามโลอันนี้พันสองเริ่มต้นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยสามโล
ค่ะประมาณสามโลค่ะ
อืมประมาณสามโล
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ราคา
ราคาพันหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ
โอ้หนึ่งพันสามร้อยบาทครับผมเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้น้องอันนะครับผมสวยมากนะครับ อ๋อตัวนี้คือพันสองร้อยบาทเอาชี้เลย
พันสอง
พันสองร้อยบาทขยับมา
พันสามร้อยบาทค่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากนะกินกี่คนเนี่ย
อ่า เกือบสิบคนได้ค่ะ
อ๋อเกือบสิบคนได้เนาะ นี่ครับ อันนี้ก็ราคาเดียวกันแหละเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อตรงไหนอร่อยเนี่ยหมูเนี่ยใหญ่สุดนี่เท่าไหร่เนี่ย
อ่าพันห้าค่ะ
อ๋อพันห้าสูงสุดนี้คือพันห้าที่ย่างตรงตอนนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อราคากันเองเนาะ
ใช่
โอ้ยกว่าจะย่างเป็นหมูได้นี่ต้องทั้งตั้งแต่ฆ่าตั้งแต่เอาขนออกนี่ก็นานเหมือนกันเออถ้าไปย่างที่บ้านเนี่ยผมว่ามันกี่ชั่วโมงครับนายช่าง นี่ครับถามช่างนะ ตัวหนึ่งโอ้ก็ไม่ก็ไม่นานเนาะ
ไม่นาน
โอ้เป็นกับเตาเราเปล่า เนาะ เป็นกับเตาถ่านอย่างเงี้ย
ทาน
อ๋อนี่ครับผมแต่สุกใช่ไหมครึ่งชั่วโมงเนี่ย อ๋อนี่ครับผมมาดูวิธีการย่างใกล้ๆนะครับผมจะพลิกไปพลิกมาอย่างนี้ครับไม่หยุดไม่หยุดใช่ไหม ถ้าหยุดนี่ไหม อ๋อครับผมโอเคครับการย่างนี่ต้อง ใช้ทาน้ำมันตลอดเลยไหมครับ
ไม่นะมันเหลืองก่อนครับ
อ๋อให้มันเหลืองก่อนทำไมต้องให้มันเหลืองก่อน
ถ้ามันไม่เหลืองแล้วมันจะขาว
ถ้าทาน้ำมันนี่มันขาวเหรอหรือมันไหม้ก่อน
ถ้าไม่ให้มันไหม้
อ๋อที่ทาน้ำมันนี่ไม่ให้มันไหม้อ๋อให้มันต้านอุณหภูมิ อ๋อเข้าใจแล้วครับเอาท่านผู้ชมได้ความรู้ด้วยนะครับเนี่ย เอาส่วนไหนของหมูที่อร่อยที่สุดน้องอัน
ส่วน
อ้าวถาม
ซี่โครงค่ะ
ถามแม่ครัวก็ได้นี่ครับผมตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปชิมดูตรงโน้นนะครับผมเราสั่งแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนสั่งไอ้ ไซส์ขนาดไหนนะครับผมตรงนี้เนาะเป็นหนังกรอบกรอบหรือเปล่า
ค่ะ
น้องอัน
กรอบค่ะ
อ๋อกรอบมากเลยนะครับผมตรงเนี้ย สูตรอะไรสำคัญเนี่ย เอาบอกอย่างเดียว <laughs> ใส่ ที่ใส่หอมๆหน่อยอะ ใส่พริกไทยเหรอ
ค่ะพริกไทย
เครื่องหมักค่ะ
อ๋อเครื่องหมัก
เครื่องเทศ
อ๋อ หมักเป็นน้ำแช่ไว้เลยทั้งตัว
อ่า
แช่แต่ข้างหน้ามัน
ใช่ไหม ฮะ
แค่ข้างหน้าอย่างเดียว
ใส่ ใส่
อันนี้เป็นแม่ครัวนะครับยังไม่แนะนำชื่อเลยแม่ครัวเนี่ย
ด้านนี้
เจ๊น้อยค่ะ
<laughs> พี่น้อยเนาะอ๋ออันนี้ข้างในเลยนะครับผม เอาเราจะไปชิมหมูหันตรงซุ้มกันดูนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับน้องอันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้นายช่างทำอะไรครับผมเนี่ย พ่อครัว
ขัดหมูครับ
ฮะ
ไม้ขัดหมู
ไม้คัดหมูคัดตรงไหน
กลางครับ ไม้ตึงหมู
อ๋อเอามานี่หมูเนี่ย เอามาให้ดูหน่อยแล้วก็เปรียบเทียบไม้ อ๋อนี่ไม้นี่เนาะที่พี่เขาเหลาเนี่ย จะเอามาคัดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผมให้มันตึงนะครับผมถ้าอันนั้นมันก็หย่อน พับไปพับมาอ๋อนี่ครับผม เพิ่มกระดูกให้หมู <laughs> กระดูกกระดูกหักแล้วต้องเพิ่มกระดูกนะโอเคครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับผม โอ้ครับผมสวัสดีครับ โอ้วิธีการเหลานะครับผมภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผม ไม่ใช่ง่ายๆนะกว่าจะเป็นหมูหัน ต้องร่วมแรงร่วมใจทั้งฝ่ายครัวฝ่าย ปรุงแล้วก็ ฝ่ายช่าง <laughs> ช่างครัวอันนี้โอเคขอบคุณมากครับ อืมหมูสุดยอดเลย อันนี้จะเป็นหมูกี้หมูดำนะครับผมหมูบ้านเนาะ อืมหมูเลี้ยงตามหมู่บ้านนะครับ อันนี้จะเป็นวิวทางร้านนะครับผม โอ้ร้านนี่กว้างใหญ่มากนะครับผมแล้วก็มีซุ้มนะครับผมซุ้มนั่งส่วนตัวก็มีอันนี้แบบนั่งเป็นกลุ่มเยอะนะครับ นี่ครับ ลานจอดรถก็กว้างขวางนะครับผมใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะครับแก่งกระเบานะครับผม ร้านหมูหันชื่อดังนะครับ ครับท่านผู้ชมครับผมช่องบ่าวเดชนครพนมนะครับผมวันนี้เรามากิน หมูหันนะครับผมที่แก่งกระเบานะครับผมแล้วก็มาทาง
มาจากรังสิตค่ะ
พี่ๆ มาจากรังสิตนะครับผมนี่ครับผมแนะนำชื่อไหมหรือว่า
กรุงเทพค่ะ ไม่เป็นไร
เออ เป็นไงบ้างครับหมูหันร้านนี้ครับผม
อาหารอร่อย อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ
อืม
อ๋อวันนี้เอามาสั่งหมูหันอันนี้สั่งตัวเท่าไหร่ครับผมตัวใหญ่ไหม
ตัวนี้
พันสาม
พันสามค่ะ
กลาง
กลางๆประมาณพัน
พันสาม
พัน
หกคน
อืมกลางๆครับผม
สาม ค่ะ แนะนำให้มาชิม
ชิมให้ดูหน่อย
เออชิมให้ดูจุ๊บชิมให้ดู
พี่ชื่ออะไรพี่จะได้เลือกเรียกถูก
คุณโลค่ะคุณโล
ฮะ
คุณ
โลโล
พี่โล
โร พี่โรกิน
คุณโล ชิมหมูหันดูเนาะ
อ่ะชิมเลยค่ะ
อ่าชิมเลยค่ะ
อืม ตรงไหนอร่อยเนาะ
หนังมันสิ
หนัง
หนังค่ะ
ฮะ
หาง
ขยับไปหน่อย
ต้องหนังมัน
โอ้นี่ครับอันนี้หมูหันย่างแบบพอดีนะครับผมประมาณสามสิบนาทีที่เราไปถ่ายมาเมื่อกี้แล้วครับผม ตรงไอ้ ที่กุ๊กเขาทำนะครับผม
อืมอ๋อไปถ่ายมาแล้ว
เออ ไปถ่ายมาแล้ว
อืม
เขาบอกจะกินตรงแผ่นหลังมันนะครับผมตรงหนังกรอบนะครับผมอร่อย่
ใช
ถ้ากรอบมากก็ไม่นะครับ
อืมเดี๋ยวอิ้ว
จิ้มซอสหวานนะคะ
อืมจิ้มซอสหวานนะผมไม่เคยทานนะเนี่ย
อ้าว
ขนาดอยู่ใกล้ๆก็ยังไม่เคย
ลองดูค่ะ
กินเฉพาะหนังหรือไม่
กินทั้งเนื้อด้วย
ทำไมมันแยกอย่างนี้ครับผม
นั่นแหละเขาร่อนแล้วไง
อ๋อ
ส่วนมากเราจะกินหนังก่อน
คือความอร่อยอยู่ตรง
ค่อยกินเนื้อทีหลัง
อืม
นี้ไง
หอม
ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้
ความอร่อยมันอยู่ตรงหนัง
หอมนี่ซอสมันจะออกหวานหน่อย
ใช่
ออกหวานเนาะเป็นซีอิ๊วหวานเหรอ
ความ ใช
ใช่ใช่ซีอิ๊วหวาน
่
แล้วก็มีซีฟู้ดด้วยค่ะ
อื มน้ำจิ้มซีฟู้ดให้สองอย่างน้ำจิ้มซีอิ๊วนะครับผม มีสั่งข้าวผัดด้วยตอนนี้
ค่ะมีต้มย
ต้มยำปลาน้ำโขงนะครับผมเพราะว่าน้ำโขงมันจะมีปลาคังปลาอะไรที่ปลาเคิงปลากดนะ ที่ภาคกลางเรียก นะครับผม
ยำ
อร่อยมากนะครับผมเนี่ย
ยำผักบุ้งด้วย
ยำผักบุ้ง
ำยำผักบุ้ง
ยำค่ะโชว์โชว์
ปลาเคิงหรือเปล่าเนี่ย
ปลาเคิงปลานี่ปลาอะไรนี่สั่งปลาอะไร
นี่สั่ง น่าจะเป็นปลา
น่าจะเป็นปลาถ้าเป็นน่าจะ
ปลาดุกคงไม่ใช่เนาะ
ปลาปลาคังปลาคังปลาคัง
ไม่ใช่
ปลากด
ปลาคัง
ปลา บางบางที่ก็เรียกปลาเคิง
ปลาคัง
<laughs> เรียกหลายอย่าง
ไม่อันนี้ present ให้เขาดูค่ะ
นี่ครับผม
นี่ยำผักบุ้ง อ๋อยำผักบุ้ง
นี่ครับผม
ผักบุ้งทอด
ยำผักบุ้งยำผักบุ้งทอด
อืม
ยำผักบุ้งทอด
ยำผักบุ้งทอดก็มีนะครับผมตรงร้านนี่ครับผมชื่อร้านอะไรผมลืมร้านศิริชัยเหรอ
ใช่ค่ะ
ศิริชัยหมูหันนะครับผมแก่งกระเบานะครับผม
ดังที่สุดในแก่ง
ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมได้นะครับผมดังนะครับขนาดอยู่รังสิตพี่ก็ยังมาเลย
ใช่
เราอยู่ใกล้ๆต้องมาซะแล้วเนี่ย
ลบแผน
ครับพี่ โอ้สุดยอดเลยครับผม
แต่ไม่ส้มตำ
อร่อยมาก ชิมดูนะบ่าวเด็กก็ไม่เคยกินนะครับเนี่ย กรอบมากแต่เป็นหมูตัวเล็กนะครับผมก็เลยแผ่นเล็กหน่อยลูกหมู อันนี้จะเป็นหมูที่เขาเลี้ยงที่บ้าน เป็นหมูกี้เขาเอิ้น หมูกี้หมูดำใช่ไหม
หมูตัวเล็ก
หมูดำ ไม่ใช่หมูสีขาวนะเนี่ย
ดำแม่หันมาทางนี้สิ
เอาเหรอ
หมูดำ <laughs> ไม่ใช่หมูสีขาวนะผมว่าหรือว่าหมูขาวเหรอ
หมูขาวดิหมูดำมันหนังหนังหนังมันไม่ได้ดำหมูกี้หมูกี้ไม่ได้ดำนะ
เนอะทำไมมันไม่ดำ นี่ครับผม อืม
หมูป่ามันดำไหมเนี่ย
นี่ครับ หนังข้างในมันยัง
เนี่ยหนัง
อ๋อหนังบางๆเองครับผมส่วนมากจะเป็นเนื้อเนี่ย ได้ตั้งเยอะแต่ไขมันไม่ค่อยมี
ใช่ใช่
เนี่ย กินไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอ้วน
อันนี้จะแบบว่า
นี่ครับผม
ถ้าเป็นตัวเล็กก็จะมันน้อย
มันน้อยตัวเล็กมันน้อย
เอออย่าบอกนะผมลืมกด <laughs> เดี๋ยว อ๋อได้อยู่ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ